จริงๆแล้วอ่ะอายุเท่าไหร่ที่มันเหมาะสมกับการเสริมจมูก ถ้าเราจะเสริมจริงๆเลยต่อให้เราอายุน้อยกว่านั้นน่ะเราจะเสริมเนี่ยมันจำเป็นต้องมีอะไรบ้าง ด้วยความที่ใน inbox หรือว่ามีคนที่สนใจเสริมจมูกเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆ สวัสดีครับพบกับผมนะครับหมอเอสนะครับจาก ESS Clinic นะครับก็วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังด้วยความที่ใน inbox หรือว่ามีคนที่สนใจเสริมจมูกเนี่ยอายุน้อยลงเรื่อยๆเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากคืออายุน้อยลงเรื่อยๆผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วอ่ะอายุเท่าไหร่ที่มันเหมาะสมกับการเสริมจมูก หรือว่าถ้าเราจะเสริมจริงๆเลยต่อให้เราอายุน้อยกว่านั้นน่ะเราจะเสริมเนี่ยมันจำเป็นต้องมีอะไรบ้าง อย่างแรกก่อนเลยในเชิงของทฤษฎีที่ผมศึกษามาแล้วกันนะตัวจมูกเองเนี่ยตัวโครงสร้างของใบหน้าโครงสร้างของกระดูกโครงสร้างของจมูกเองเนี่ยมันจะเข้ารูปเนี่ยประมาณอายุ 21 ถึง 22 ปี มันจะเริ่มคงรูปคงตัวเนี่ยนะครับประมาณอายุ 21 ถึง 22 ปี ซึ่งหมายความว่าอายุที่ดีที่สุดในการเสริมจมูกเนี่ยคือมันต้องผ่านพ้นช่วงเฟสนั้นไป คือประมาณสักอายุ 21 22 เนี่ยจะเป็นช่วงอายุที่ใช้คำว่าใบหน้าของเรามันไม่ค่อยปรับเปลี่ยนแล้วนะครับการเสริมหลังจากนั้นไปอ่ะมันก็จะทำให้ใบหน้ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอีกโครงสร้างเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลง การเสริมตอนนั้นไปมันก็จะไม่ทำให้จมูกเราเปลี่ยนแปลงไปมากมายอะไร แต่ด้วยความที่หลังๆมาเนี้ยผมเห็นชัดมากเลยว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยมีความอยากเสริมจมูกกันอายุน้อยลงเรื่อยๆแม้แต่น้องม.ปลายเนี่ยก็มีคนสนใจเสริมขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งผมต้องเล่าก่อนว่าเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องโครงสร้างอย่างหนึ่งที่ต้องระวังแต่ถ้าอยากเสริมจริงๆซึ่งถามว่าเสริมได้ไหมมันก็เสริมได้นะเพราะว่าบางคนเนี่ยอายุ18ก็อาจจะหยุดละโครงสร้างก็อาจหยุดปรับเปลี่ยนแล้วถ้าจะเสริมจริงๆเนี่ยผมแนะนำนะถ้าอายุน้อยกว่า20นะครับแนะนำว่าต้องมีนะครับต้องขอคุณแม่คุณพ่อหรือผู้ปกครองใครก็ได้นะให้เขาเซ็นใบอนุญาตมาว่าเฮ้ยเนี่ยยินยอมให้บุตรสาวนะครับชื่อตึ๊ดๆเสริมจมูกได้และถ้ายิ่งเนี่ยอายุน้อยกว่า18ปีเนี่ยแนะนำว่าต้องเชิญผู้ปกครองมาด้วยส่วนตัวหมอเองเนี่ยจะได้พยายามอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยมันมีข้อดีข้อเสียมันมีข้อระวังอะไรมันมีความเสี่ยงอะไรนะครับเราจะได้รับรู้ไปด้วยกันเนาะแล้วการเสริมจมูกแบบนี้ผมบอกเลยว่าคุณจะสบายใจมากขึ้นไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆพ่อแม่นะมีบางท่านเนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าแบบเนี่ยแอบหนีพ่อมาแอบหนีแม่มาอะไรเงี้ยพอหลังไปเสริมเสร็จนะมีบางเคสผมเจออยู่ประมาณสัก2เคสจากที่เคยเสริมมาแบบ 7-8 พันเคสเนี่ยนะครับมีอยู่2เคสนะที่กลับมาถอดเพราะว่าคุณแม่เนี่ยไม่ยอมให้เสริมโอ้โหเป็นเรื่องราวใหญ่โตพอสมควรเลยเป็นเรื่องราวใหญ่โตพอสมควรเลยที่แบบเฮ้ยพอคุยกันแล้วแบบสรุปพ่อแม่ไม่ให้เสริมแต่น้องเนี่ยหนีมาเสริมเองนะครับก็อยากจะฝากไว้อย่างนี้นะถ้าเราจะเสริมจมูกผมแนะนำว่าบอกผู้ปกครองหน่อยนะยิ่งยุคสมัยนี้ผมว่าท่านรับได้ง่ายขึ้นนะมีความเข้าใจในเรื่องของความสวยความงามมีความเข้าใจในอัตลักษณ์เอกลักษณ์โดดเด่นของเด็กรุ่นใหม่ก็อยากจะฝากเรื่องของอายุที่เสริมจมูกได้ไว้เท่านี้นะครับผมหมอเอสจาก ESS Clinic ลากันไปก่อนสวัสดีครับ